ครับตอนนี้เราอยู่วัดมโนรมย์จังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่มาไหว้พระครับ หลังจากไปสปป.ลาวมาสุวรรณเขต อากาศดีมากเลยครับ ลมเย็นสบาย ครับบรรยากาศโคตรดีเลยครับ สวยงามมากครับ วัดมโนรมย์มุกดาหารนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะแวะได้นะครับคือสวยงามมากเลยครับริมน้ำ เห็นวิวแบบ 360 องศาเลยครับ ที่ถ่ายที่นี่ พระที่องค์ใหญ่มากเลยนะครับใครยังไม่เคยมาก็รีบมาครับ บรรยากาศดีมากเลยเย็นสบาย วิวเมืองมุกดาหาร นี่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับนี่โอ้โหอลังการมากเลยครับ นี่ครับเสา